สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยนะคะ แนวทางหวย แนวทางหวยเอ่อชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปหวยไทยนะคะ ชุดสรุปหวยไทยทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเลยนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เน้นและย้ำอันนี้เป็นชุดสรุปรวมทุกสูตรของหวยไทยที่แอดมีเลยนะคะ บางสูตรก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ บางสูตรก็ลงคลิปนะคะอ่าดูกันห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนมีสูตรไหนที่ไม่ได้นะคะ งวดนี้ก็ขอพักก่อนนะคะ อย่างเช่นสูตร ยี่สิบห้า คู่นะคะ ยี่สิบห้า คู่แอดขอพักก่อนนะคะทำไม่ทันจริงๆนะคะ แล้วก็งวดก่อนนี้มันก็หลุดไปเนาะก็เลยเอาสูตร สิบหก ล้านทดแทนแล้วกันนะคะ สิบหก คู่ล้านนะคะ ถ้าว่ามันเดินดีก็ชุด สิบ ยี่สิบห้า คู่นะคะ ทุกคนท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ แล้วแอดก็มีคลิปสั้นด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามชมเด้อ ไอไอ short เขาเรียก short หรือเปล่านะคะ เริ่มลงแล้วนะคะ ก็ทยอยลงนะคะ แต่ว่าก็ทำยังไม่ค่อยเป็นอะไรยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่ามันดูยังไงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแอดก็ยังทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ส่วนมากก็จะลงสัพเพเหระนะคะ ไปเจออะไรที่แอดน่าสนใจมาแอดก็จะเอามาลงนะคะ ทุกคน แอดก็จะเอามาลงค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนก็ลองดูนะคะ ลองดูเด้อ เออ มันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ลองดูค่ะทุกคน ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นข่าวที่แอดสนใจนะคะ มีอยู่สองข่าวแค่นั้นละค่ะ ที่เหลือมันเยอะเกินนะคะ อันนี้แอดรู้สึกถูกชะตา เอาข่าวที่แอดรู้สึกรู้สึกถูกชะตานะคะ แต่ไม่รู้จะมาไหมนะคะ ไปเห็นเด็กน้อย เออคลอดรถใส่ลูก เอ้ยคลอดลูกใส่รถเขาหรือเปล่านะคะ ของที่ไหนน่ะ เดี๋ยวแอดลงไอ้นี่ให้นะคะ ลงลงคลิปสั้นให้เนาะ ไปแคปทะเบียนรถเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็เขียนให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ห้าห้าหก นะคะ ทุกคนนี่ ห้าห้าหก นะคะ อันนี้ก็ เจ็ดศูนย์ นะคะ อันนี้ก็ ห้า ห้า ห้าพันสี่ร้อย นายเนาะ ก็ที่เรือรบนั่นแหละค่ะ แต่เขาบอกว่าเลขเรือรบก็ดัง อันนี้เป็นผลหวยออกปีที่ผ่านมานะคะ ปีที่แล้วเนาะ ปีที่ผ่านมาก็ออกนี่แหละค่ะ ออกตัวนี้นะคะ ทุกคน เฮ้ย <laughs> เอาไปหมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อันนี้เป็นเป็นเลขที่ข่าวที่แอดก็ดูข่าวไปนี่แหละค่ะ เป็นเลขที่แอดถูกชะตาเฉยๆนะคะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆรับชมรับฟังดูนะคะ ก็ไปติดตามใน short ได้นะคะ เอาบางที sense แอดอาจจะพาปังนะคะอาเลขดับบนนะคะ ไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะ ก็ลองดูเด้อเลขดับช่วงนี้ก็ตุบปัดตุบเป๋หน่อยนะคะ ดับบนให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะ ดับบนให้ไปที่ดับหนึ่งค่ะ ทุกคนดับบนดับหนึ่งนะคะ ดับบนสูตรของแอดให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะทุกคนมีดับบนดับล่างนะคะดับบนดับล่าง ดับล่างแอดดับเก้าค่ะดับล่างแอดดับเก้าจะดับอยู่ไหมนะคะลองดูนะคะเพราะว่าสูตรใหม่ค่ะสูตรเก่าคือดับห้านะคะสูตรเก่าคือเอาสองบวกสามนะคะเอาสองบวกสามได้ห้านะคะสูตรเก่านะคะแต่อันนี้แอดทำสูตรใหม่นะคะหาสูตรที่แตกต่างนะคะดันนะคะมันก็ดันหลุดซะด้วยนะคะถ้าสูตรใหม่ไปไม่ได้นะคะก็เออรอดูนะคะจะเปลี่ยนสูตรไหมนะคะหรือจะกลับมาใช้สูตรเก่าเนาะเป็นเลขดับนะคะอันนี้เป็น หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันก็สี่ห้าหกเจ็ดนะคะไม่ใช่เลขดับนะคะอันนี้เป็นเลขที่มันจะจับคู่กันเองไม่มาด้วยกันนะคะเลขที่ไม่น่าลงทุนล่างเลยก็จะเป็นสี่ห้าห้าสี่นะคะหกสี่หกหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะห้าหกหกห้านะคะห้าเจ็ด แล้วก็หกเจ็ดนะคะทุกคนก็ตามนี้นะคะก็ตามนี้เลยค่ะทุกคนไปกลับนะคะไปกลับเลยเนาะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะคะทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะนี่เลย ทุกคนบอกว่าเอ้ยสูตรนี้นะคะตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะคะแอดก็ แอดก็ ทำสถิติให้ดูนะคะทำสถิติให้ดูค่ะทุกคนนี่เลย ก็ทำไม่กี่งวดหรอกค่ะเพราะว่าเราก็ใช้งานจริงค่ะใช้งานจริงนะคะแต่แอดก็ย้อนหลังให้ดูบ้างนะคะก็ตามนี้เลยนะคะตั้งแต่ปีหกเจ็ดลากมาถึงหกแปดนะคะยาวเลยค่ะยังไม่หลุดสักงวดเลยนะคะหมายถึงว่ามันไม่มาคู่กันทุกคนก็ดูเด้ออย่างงอย่าสับสนเด้อค่ะ เลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ อ่านหัวข้อดีๆนะทุกคนล่างที่ไม่มาด้วยกันนะคะบ่เป็นตาลายด้วยค่ะ <laughs> อย่าตาลายด้วยค่ะนี่นะคะไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยตัวนี้ก็เป็นเลขไหลนะคะเป็นเลขไหลของทางช่องนะคะคิดอะไรไม่ออกก็ไปตัวนี้เลยนะคะคิดอะไรไม่ออกก็ไปตัวนี้เลยค่ะหกกับเก้านะคะทุกคนหกเก้านี่ไหลยาวแน่นอนนะคะไหลยาวแน่นอนเรามารอดูกันนะคะหวยไทยนะคะยังไงก็ต้องมาละค่ะไม่หกก็เก้านี่ละค่ะคิดอะไรไม่ออกไปสูตรนี้เลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะเป็นเด่นบนหวยไทยของสูตรหลานนะคะเฉพาะเด่นบนนะคะแปดเก้าสองห้านะคะเด่นบนแปดเก้าสองห้าค่ะแปดเก้าสองห้า อา แคปเลยค่ะบางท่านก็ยังไม่เห็นเนาะอ่าให้ไว้นานหน่อยเนาะ นี่นะคะ ไปต่อกันเลยนะคะเป็นตัวจับคู่นะคะก็แต่ว่ามันไม่จับคู่งวดนึงแล้วนะคะมาแค่ตัวเด่นเนาะคะนี่เด่นบนนะคะเอาแปดเก้าสองห้านะคะมาทำเป็นเด่นมาจับคู่กันนะคะก็รอดูนะคะว่ามันจะมาไหมนะคะเพราะว่างวดก่อนนี้มันไม่มานะคะหมายถึงตัวจับคู่กันนะคะเอามาจับคู่กันเองนะคะแปดเก้าสองห้านี่มันเป็นเลขเด่นบนนะคะทุกคนแปดเก้า แปดสอง แปดห้า เก้าสอง เก้าห้าแล้วก็สองห้าเรามาลุ้นกันค่ะว่ามันจะจับคู่กันเองไหมหรือว่าตัวเด่นจะไปจับคู่กับเลขอื่นนะคะ วินครบบนนะคะ แปดเก้าสองห้าสี่หนึ่งเจ็ด จับตามองวินครบบนของนางเลยนะคะ แปดเก้าสองห้าสี่หนึ่งเจ็ด ค่ะทุกคนอ่า เอาไปลุ้นเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันค่ะทุกคน ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ อันนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ สูตรบนล่างของหลานหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่สามนะคะ ศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ดหกสามนะคะ ศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ดหกสาม อันนี้ก็เป็นเลข อันนี้ก็เป็นเลขเอ่อสูตรบนล่างนะคะ สูตรบนล่างของหลานนี่ พักทำมางวดสองงวดนะคะ งวดนี้ก็ลองดู อันนี้เป็นสูตรบนล่างแล้วก็มีสูตรเด่นบนนะคะ สูตรเด่นบนแล้วก็สิบหกคู่นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลย อันนี้สิบหกคู่บนล่างนะคะ สิบหกคู่บนล่างนะคะ สถิติมีสถิติให้ดูนะคะ มีสถิติให้ดูค่ะทุกคน มีสถิติให้ดูนะคะ สิบหกคู่บนล่างนะคะ อยู่ไหนเนาะสถิติสิบหกคู่บนล่าง เอานี่เลยนะคะ เอานี่ก่อนเนาะสองสามหกเก้าประกบสี่ห้าหนึ่งแปดนะคะสิบหกคู่บนล่างนะคะ สูตรของหลานนะคะสองสี่สองห้าสองหนึ่งสองแปดสามสี่สามห้าสามหนึ่งสามแปดหกสี่หกห้าหกหนึ่งหกแปดนะคะ แล้วก็เก้าสี่เก้าห้าเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าแปดค่ะทุกคนนี่นะคะ นี่คือสถิตินะคะ สถิติสิบหกคู่บนล่างค่ะ นี่เลยนะคะสองสามหกเก้าประกบสี่ห้าหนึ่งแปดนะคะ งวดก่อนนี่ก็เข้าบนนะคะ เข้าบน มันตั้งแต่ ปีหกเจ็ดนะคะ ปีหกเจ็ดนี่มันมาล่างนะคะ ที่จริงสูตรนี้เราทำเป็นสูตรล่างนะคะ แต่ว่าในเมื่อพอหก พอหกแปดนะคะ ปีใหม่กระโดดขึ้นบนสองงวดติดเลยนะคะ ก็เลยได้ทำเป็นบนล่างนะคะ ให้ เอฟ ซี เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็เทียบดูกับเลขตัวเองนะคะ ถ้าชนก็จัดเลยค่ะ มีในนี้นะคะ อย่างน้อยก็ก้าวขาเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ละค่ะ ยังดีกว่าเราไปร้อยคู่เนาะทุกคนเนาะร้อยตัวนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนบ้างนะคะ ก็ขอให้มันมาในนี้ละค่ะ มาในสิบหกคู่นี้นะคะแอดก็ชอบอยู่นะคะ สูตรนี้ทำเป็นบนล่างเลย จะซื้อตัวไหนก็หาติดไว้ในนี้ก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ถูกกว่าที่เรา ไปมั่วๆนะคะ ทุกคน <laughs> ดีกว่าเราไปมั่วๆนะคะหวยมันก็สวยเนาะหกสามแอดก็ไม่มีเลยนะคะ โอ้ย สองสี่บ่สองสี่สามสี่สามห้ามีเลขแอดอยู่สามคู่นะคะ เลขทำมาหากินสองสี่สามสี่สามห้าสาม สามคู่นะคะหกหนึ่งนี่ดังมากนะคะหกหนึ่งเขาว่าดังค่ะว่าสันหกหนึ่งนี่ดังมากๆเลยนะคะอ่ะไปต่อนะคะ เด่นล่างแอดให้ดูอย่างเนาะ ไปต่อกันเลยนะคะ เด่นล่างค่ะ ทุกคนเด่นล่างนะคะ เด่นล่างนะคะ เด่นล่างหวยไทยงวดนี้ของแอดนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ทุกคน แต่ว่านะคะ งวดก่อนนี่มันกอดคอกันมาเลยนะคะ กอดคอกันมาเลย สองสามนะคะ เต็มเต็มเลยนะคะ แอดนี่เป็นคนไม่สนเลขดับนะคะ ถ้าชอบคือจัดเลยค่ะทุกคน เลขดับไม่มีในหัวค่ะ เพราะว่าเคยดับแทนเลขแล้วนะคะ นอกจากตัวที่ตัวเองไม่ชอบแล้วมาชนกันกับเลขดับนี้ยิ่งโอ้ยตายบ่บาด <laughs> เอานี่คือสถิตินะคะ สถิติของเลขล่างนะคะ เห็นไหมคะ นี่ หลักนี้มันยังไม่มานะคะ หลักสองนี่ไม่น่าลงทุนล่างค่ะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือล่างนะคะ ล่างหวยไทยอ่ะดูเลยค่ะเด่นนะคะ มันเป็นตัวเด่นนะคะ หลักหน่วยหลักสิบค่ะล่าง ทุกคน แต่ว่างวดก่อนนี่กอดคอกันมาเลยนะคะ กอดคอกันมาที่ดีนะคะ เลขแอดทั้งหวยลาวหวยไทยเลยนะคะ อ้าวแคปนะคะ ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่เนาะ อาจจะมีหลากหลายแนวทางนะคะ หลากหลายแนวทางเลยชอบจัดขัดผ่านนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ไปนะคะ เอาตัวที่เราชอบตัวที่ตรงใจนะคะ ต่อไปเลยก็ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาหวยไทยนี่อาจารย์เพิ่มเพิ่มตัวเน้นให้นะคะทุกคน อาจารย์ปัญญานะคะ งวดก่อนนี่เน้นหกเจ็ดนะคะ หวยออกเก้าเจ็ด โอ้โห ถ้าใครกลับหัวนี่ได้เลยนะคะ อาจารย์ปัญญาเน้นหกเจ็ดนะคะ แต่ว่าหวยมาเก้าเจ็ดเนาะ อ่า นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนของอาจารย์ปัญญาค่ะ นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญาให้ไปที่เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ ฟันศูนย์ค่ะ ฟันศูนย์บนล่างนะคะ สูตรนี้นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ตัวเจาะนะคะ ศูนย์หนึ่ง เน้นบนค่ะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เน้นบนค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะคะ สามตัวนะคะ อาจารย์ให้ ห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ เม็ดเดียวนะคะ สามตัว ห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ สามตัวบน อันนี้แอดเขียนผิดค่ะ แอดเขียนผิดเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ นี่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ อาจารย์เน้นบนค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แคปได้เลยค่ะทุกคน แคปได้เลยเนาะ แอดก็พยายามไปช้านะคะ แต่บางท่านก็บอกว่าไวนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะบางครั้งก็กะระยะระยะระยะเวลาไม่ถูกนะคะ ช้าไปก็กลัวแบบว่ายืดไปนะคะ โอ้ยสิอ่าไปกันต่อเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็สถิติเด่นล่างเนาะ แอดก็ให้ดูแล้วใช่ไหมคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง อันนี้คือเด่นล่างให้ดูหมดแล้วเนาะ เอออ๋อ นี่สูตรที่แอดจะไปนะคะ สูตรที่แอดใช้นะคะทุกคน เกือบลืมไปเลยนะคะ สูตรนี้นี่ลืมไม่ได้เด็ดขาด ปฏิทินนะคะ <laughs> ก็ยังไม่ได้ให้ดูเลยนะคะทุกคน อ่านี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่แอดไปนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ จับตาเลยค่ะ จับตามองนะคะ จับตามองตรงนี้เลยนะคะหกเจ็ดค่ะแอดเด่นหกเจ็ดนะคะ สูตรบนล่างเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นี่คือ สูตรที่แอดจัดนะคะ สูตรนี้คือสูตรที่แอดจัด แอดจัดตัวไหนนี่จับตารางแปดคู่นี่แน่นอนค่ะ ถ้าซื้อได้แอดจัดแน่นอนค่ะทุกคน หกเก้า แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ สอง นะคะ แอดก็ติ๊กของแอดไว้ละค่ะ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์แปด หกศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์หนึ่ง ตรงตารางนี่นะคะ ตารางตัวนี้นะคะ เข้าทุกงวดนะคะ ตั้งแต่ปี หกเจ็ด ถึงปี หกแปด ยังไม่หลุดนะคะ เข้าทุกงวดจริงๆนะคะ หมายถึงตรงนี้นะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ งวดนี้แอดก็จะอัดอีกค่ะ งวดก่อนก็หวานเจี๊ยบเนาะ เจ็ดเก้า อ่า งวดนี้เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าตัวไหนจะเป็นตัวไหนมานะคะ จะเป็นตัวไหนมาค่ะ ขอให้มันเข้าแล้วค่ะ ในแปดคู่นี้นะคะ จะได้ไหมนะคะ แต่มันก็กลัวนะคะ แอดก็กลัวแบบว่าเวลาเรามาสังเกตนะคะ ว่าพอเวลาเราจะอัดเต็มๆแล้วมีราคาเลขมันจะเคลื่อนเลขมันจะไม่มาค่ะทุกคน หรือดูทรงก่อนก็ได้นะคะ แต่แอดไปแน่นอนค่ะ แปดคู่นี้ตรงนี้แอดไม่ค่อยสนใจนะคะ ถ้ามาก็ไม่ได้ แต่นอกจากตัวที่แอดชอบนะคะ หลักๆเลยแอดไปสูตรนี้นะคะ นี่สูตรแปดคู่นี้นะคะ หวยไทยนะคะ หวยไทยแอดไม่ค่อยไอ้นี่นะคะ แล้วก็ไปเลขตัวเองนะคะ หวยไทยแอดบ่ค่อยอันนี้ค่ะ ไม่ค่อยเหมือนพวกหวยลาวหวยอะไรเนาะ อ่า มาดูเลขปฏิทินเลยนะคะ เลขปฏิทินเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เลขปฏิทินนะคะ มันไม่ตรงงวดนะคะ ทุกคนมันไม่ออกตรงงวดนะคะ ปฏิทินของแอดนะคะ อันนี้ อันนี้มันไปออกแล้วนะคะ ไปออกของวันที่ เอ่อ วันที่ เอ่อ สิ้นเดือนหรือไม่วันที่สิบหกนะคะ มันไปออกของวันที่สิบหกมกราแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่จับตามองนะคะ ที่น่าจับตามองเลยก็เป็นตัวนี้นะคะ ของวันที่สิบหกนี่ นี่นะคะ จับตามองตัวนี้เลยค่ะ จับตามองนี่เลยนะคะ นี่นะคะ เจ็ดห้าสาม นี่ค่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ตรงงวดนะคะ ของวันที่หนึ่งนี่มันจะมาออกวันที่สิบหกนะคะ ของวันที่สิบหกนี่มันจะไปออกของวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งไอ้นี่แอดก็ให้ทุกคนดูเลยนะคะ นี่วันที่สิบหก มันเอาของวันที่สิบหกมาออกค่ะ มีสามฉบับนะคะ แต่ว่าฉบับนี้เป็นฉบับที่แอดใช้นะคะ แอดว่ามันจะออกนี่แหละ เจ็ดห้าสาม นี่มันต้องมีมานะคะทุกคน เออ อันนี้เราก็ดูของวันที่เท่าไหร่ละคะ อันนี้มันออกวันที่หนึ่งนะ อ้าว ทุกคนต้องดูของวันที่ ทุกคนต้องดูของวันที่สิบหกนะคะ ปฏิทินแอดมันไม่ตรงงวดค่ะ มันไม่ตรงงวดนะคะ วันที่หนึ่งมันออกวันที่สิบหก วันที่สิบหกไปออกวันที่หนึ่งอย่างเงี้ย ของ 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 ของเดือนถัดไปนะคะ แต่แอดก็ให้ดูนะคะ ทุกคน อันนี้ขอดูเนาะ อ่า ไปกันต่อเลยนะคะ ดูแบบฟึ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 บนะคะ ทุกคน อันนี้ฉบับที่สองนะคะ ชัดไหมเนาะ นี่นะคะ ฉบับที่สองนี่เราต้องดูของวันที่สิบหกนะคะ นี่ หกสองสามบ่ค่ะ หกสองสามบ่หวยสวยเนาะ หกสองสามค่ะ จัดโหลดค่ะ แต่ว่ามันก็มีคลิปปฏิทินอยู่นะคะ แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะคะ อันนี้ฉบับที่หนึ่ง อันนี้ฉบับที่สอง ฉบับที่สามนี่ ที่สามนี่ จักฉบับใดเป็นฉบับใดเนี่ยล่ะค่ะแอดก็งง โอ้อันนี้ฉบับที่สามโอ้สร้างหัวมันเถอะค่ะ ข่อยงงปฏิทินเจ้าของ มันออกไม่ตรงงวดนะคะทุกคนมันออกไม่ตรงงวดนะคะ อ่านี่อีกฉบับหนึ่งนะคะนี่อันนี้ก็ของวันที่หนึ่งนะคะมันไปออกแล้วค่ะมันไปออกของวันที่สิบหกมกราแล้วนะคะ อ่าเราต้องมาดูของวันที่สิบหกค่ะแปลเอาโหลดผุนเลขบักหลายหนึ่งจ้าเมนเอียง โอ้ยเก่าสี่สองคือถือใจแอดเลย เห็นชัดไหมคะทุกคน เอานี่เด้อตามนี้เด้อค่ะทุกคนนี่วันที่สิบหกนะคะเราต้องดูของวันที่สิบหกเนี่ยเก้าสี่สองเจ็ดแปดบอกค่ะเก้าสี่สองอุ้ยเก้าสี่สองนี่เลขโอ้ยเอ็ดมาค่ะเก้าสี่สองเอ็ดสี่อัดเก้าสี่สอง เลขเฝ้าเลขตาม เขียนใจมันบ่ออก เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อ เมาเลขเมาสูตรแล้วค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้ทุกท่านหมานทุกท่านเฮงทุกท่านปังทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ